สวัสดีครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำน้ำหยดนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีขวดพลาสติกมีฝาด้วยนะครับ แล้วก็มีเทปกาว ไม้สำหรับพันใส่กับขวดพลาสติก แล้วก็จะมี cotton bud นะครับ เป็นตัวสำคัญเลยนะครับ แล้วก็มีคัตเตอร์ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกก็ ให้ทำการเจาะฝา ขวดก่อนนะครับ เจาะรูเล็กๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการยัด cotton bud นะครับเข้าไป ถ้ามันยังเข้าไม่ได้ก็เจาะเพิ่มอีกนะครับ อย่าให้หลวมจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆยัดเข้าไปนะครับ ให้ทะลุ มาอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวฝา จากนั้นเราก็มาใช้เทปพันนะครับ เทปใสพันไม้กับขวดติดเข้าด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อไว้ให้เสียบ ลงดินได้นะครับเพื่อนๆ นี่แน่นแล้ว จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปเติมน้ำกันนะครับ ก็เติมน้ำประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการ ปิดฝาขวด จากนั้นนะครับก็เอา ขวดน้ำหยดนะครับของเราปักลงไปในดินเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะปักไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำประมาณนี้นะครับ ก็คือเกือบเต็มเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับลองใช้เป็นไม้ตะเกียบแล้วนะครับ ก็คือรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนเป็น ไม้ประคองนะครับ ตัวที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้รับน้ำหนักของน้ำได้นะครับ เพื่อนๆ จากนั้นก็ทำการปักลงไปเลยเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ มันจะค่อยๆหยดนะครับเพื่อนๆ นี่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันหยดเร็วกว่านี้นะครับ ก็ทำการเจาะนะครับ เจาะให้อากาศสามารถเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ เขาก็จะหยดเร็วกว่าเดิมนะครับ นี่ ถ้าอยากให้หยดเร็วกว่านี้นะครับ ก็ต้องเจาะรูใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับขั้นตอนการทำขวดน้ำหยดนะครับ ก็เวลา ไม่อยู่บ้านนะครับ 2-3 วันก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ